1ทุกคนเตรียมตอบนะจ๊ะเด็กๆจ๋านะนี่จะถามคำถามเดียวแล้วแต่หนูจะตอบ ในฐานะหนูจะเป็นหนูน้อยเกษตรว้ายเด็กๆคะในฐานะหนูจะเป็นหนูน้อยเกษตรพืชผักผลไม้ดอกไม้ สัตว์เลี้ยงตอบอะไรก็ได้หนึ่งอย่าง เช่นถ้าใครชอบดอกกุหลาบหนูก็บอกดอกกุหลาบค่ะถ้าหนูชอบแมวเมียวหนูชอบแมวค่ะหรือถ้าหนูชอบทานผักหนูก็บอกคะน้าค่ะแล้วแต่
ปลา ปลา เลี้ยงปลา
ดีไหมคะจะเริ่มจากน้องเรียวกิวหมายเลข24
ชอบปลา
หนูช
ไอเดียบอกปลานะลูกปลา
อบแมวค่ะ
หนูชอบแมวค่ะน้องหมายเลข22ค่ะ
ปลา หนูเลี้ยงปลา
หนูชอบแมวค่ะ
หนูชอบแมวค่ะ
บ้านหนูเลี้ยงปลา
น้องหมายเลข 21ค่ะ
หนูชอบแมวค่ะ
สามแมวแล้วค่ะหมายเลข20
หนูชอบแมวค่ะ
หนูชอบแมวค่ะ ท่านขาลองทายค่ะจะชอบแมวกันหมดทุกคนหรือเปล่าน้องตัวเล็กละจ๊ะ
หนูชอบหมาค่ะ
อ๋อชอบหมาค่ะเริ่มเปลี่ยนแล้วค่ะเก่งมากค่ะทุกคน16ชอบอะไรลูก
หนูชอบผักคะน้าค่ะ
หนูชอบผักคะน้าลูกละคะ
แครอทค่ะ
น้องหมายเลข15ชอบแครอทค่ะหมายเลข13
ชอบกระต่ายค่ะ
ชอบน้องกระต่ายหมายเลข12ค่ะ
ชอบแมวค่ะ
ชอบแมวค่ะน้องหมายเลข11
หนูชอบดอกไม้ค่ะ
ชอบดอกไม้ค่ะอ้าวเดินมาหานานิดค่ะลูกหมายเลข10
หนูชอบแมวค่ะ
ชอบแมวค่ะขอบคุณค่ะหมายเลข9มาค่ะ
หนูชอบกระต่ายค่ะ
หนูชอบกระต่ายค่ะเดินมาค่ะลูกหมายเลข8
หนูชอบผักค่ะ
หนูชอบผักค่ะแล้วปลูกชนิดได้ไหมคะ
ผักบุ้ง
ผักบุ้งเหรอลูกวิตาเลยหวานค่ะขอบคุณค่ะน้องหมายเลข6
หนูชอบเต่าค่ะ
หนูชอบเต่าค่ะเธอจะต้องไปเรียนชีววิทยา คนถัดมาจะหมายเลข4
หนูชอบปลาค่ะ
หนูชอบปลาวิตายตายเหมือนเรื่องที่จบไปเมื่อคืนค่ะที่มีพี่เสือ หมายเลข2และ1ค่ะมาค่ะลูก
ชอบแมวค่ะ
หนูชอบแมวค่ะ น่ารักมากค่ะสวยค่ะน้องหมายเลข1ละจ้า
ปลาค่ะ
ชอบปลาเหรอจ้าขอบคุณค่ะท่านที่เคารพค่ะที่ให้น้องๆทุกคนได้กล่าวพืชผักผลไม้หรือสัตว์เลี้ยงที่ชอบนั่นคือขณะนี้เป็นรอบที่1ค่ะอนุจะลองโบกมือค่ะโบกมือแบบสาวสาวสวยลองโบกมือแบบสาวสวย
ฮัลโหล
ส่งรอยยิ้มด้วยค่ะส่งรอยยิ้มส่งยังไงดีคะ จะส่งยังไงคะส่งรอยยิ้ม
ประกวดแล้วเนี่ย
นี่คือความน่ารักของน้องๆ ลูกๆโอ้ยเสียดายค่ะไม่ได้เป็นหมันค่ะบังเอิญไม่มีหาไม่ได้ค่ะชื่นชมค่ะน่ารักทุกคนและจากนั้นมิวสิกค่ะเตรียมบรรเลงเพื่อส่งน้องๆลงจากเวทียินดีต้อนรับทุกคนสู่เวทีหนูน้อยเกษตรค่ะ
ขึ้นไปแล้ว
น้องหมายเลขหนึ่งเดินนำเพื่อนลงจากเวที
อันนี้แรงกันอ่ะ ตาม
ตกหล่นไปค่ะท่านขาจะมอบพวงมาลัยเลยนะคะเป็นการสะสม คะแนนขวัญใจมหาชน